โอ้โหวันนี้มากินข้าวกันเพียบเลยวันนี้ฝนตก
มาตัวนี้มานี้
อืมอืมอืม
อืม
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก เยอะจัด ไม่รู้จะกินกระบะไหน
นี่ไม่มาเลย
อืมไม่รู้จะกินกระบะไหนเลือกไม่ถูกนะครับเลือกไม่ถูก โอ้โห กินเก่งมากๆเลย ดูนะกินเอากินเอานะครับน้องแมวตัวเล็กนะครับผม เลือกไม่ถูกนะครับผม ไม่รู้จะกินกระบะไหนนะครับผม เยอะเกินนะครับเยอะเกินนะครับผมนี่นะครับผม กินจนท้องป่องนะครับกินจนท้องป่อง กินเยอะมากนะครับผมนี่กินจนท้องป่องนะครับผม เปียกไหมน่ะเปียกไหมน่ะฮะ เปียกไหมน่ะ จะกระโดดนะครับจะกระโดดขึ้นหลังคานะครับผม ชอบกระโดดนะครับชอบกระโดดขึ้นหลังคานะครับผม ครับผม อันนี้ก็รอให้เพื่อนกินอิ่มก่อนนะค่อยจะเข้ามากินนะครับผม ต้องรอให้เพื่อนใจดีก่อนนะครับผม ค่อยเข้ามากินนะครับผม ต้องรอดูนะครับผมรอดูเพื่อนกินอิ่มก่อนนะครับผม นะครับผม อ่ะเดินเดินสำรวจเดินสำรวจ เดินสำรวจ ไม่มากินข้าวกินปลาแล้วเดินสำรวจแล้ว ดูตัวนี้สินี่ข้าวผัดเนี่ยกินตุ้ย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 เลยเนี่ย เจ้าข้าวผัดเนี่ยกินตุ้ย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 เลยเนี่ยฮะ กินเก่งจังเลยนะเนี่ย กินเก่งมากๆเลยนะครับข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดนะครับผม กินตุ้ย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 เลย ข้าวผัดข้าวผัดนะครับผม เก่งมากๆเลยข้าวผัด กินตุ้ยกินเอากินเอานะครับผมกินเก่งมากๆ